Let me show you something.
โดนแล้วครับ ปลากด ปลายางเต็มปากเลย สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องผ่อนคลาย by ตั้มเหมือนเดิมนะครับ เรามาออกหมายตกกระสูบกันที่เดิมนะครับ วันนี้ก็มาทันน้ำเช้าพอดี เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับว่าจะเจอไซส์ใหญ่ๆหรือเปล่า ดูแล้วครับแต้มแรก อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ อืมรอดแล้ว ดูดิ โอ้ตัวกระติดเดียว แรงโคตรดีเลย อุ้ย เรียบร้อยครับ รอดแล้วรอดแล้ว ปลายางเหมือนเดิมนะครับ โดนแล้วครับ ตัวเท่ากันเลย กอแล้วก็ปล่อยตก สามครั้งแล้วก็รีบกอขึ้นเลย
เอาเราปล่อยหัวจิ๊กตกพื้นมันไม่ติดหินเหรอ
แล้วแต่จังหวะพี่ <laughs> ใช่
จริงปะเนี่ย โอ้โห
แต่ตีตีระยะที่ผมตีอ่ะเวลามันลงไม่ติดหรอก
ผมก็ว่าอยู่ตียังไงไม่ให้มันติดหิน
เพราะว่าพอหินเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเล็ก
ครับ
ตรงนี้มันจะเป็นหน้าผาลงไป พอถึงแบบใกล้ๆเราต้องรีบกอขึ้นเลย
เบ็ดทางเดียวแล้วกันทั้งนั้น
โหหมายเนี่ยผมโดนไปเยอะ <laughs> หมายนี้ผมโดนไปเยอะ
เหรอ
ผมเลยมาใช้แค่หัวจิกปลายาง ถูกๆแล้ว
เจ็บมาเยอะแล้วฮะ เจ็บมาเยอะ
กระดี่โดนมุ้งนั่นไง
ก็ดีก็ดีเหมือนกันไหมพี่ตั้ม
กระดี่ไม่เอาเลย
เหรอ
ใช่
อ้าวเราไม่บอก
จิกปลายาง
อะไรก็สู้ปลายางไม่ได้เนาะ
ปลาผมเลี้ยงไว้ มานะ เริ่มเดือดละ
ใช่เหรอ
เขาโอ้ยพี่เล็ก
ฮะ
สวยๆมีเพื่อนมาด้วยมีเพื่อนมาด้วยพี่เล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงมาเนี่ยหลุมนี้แหละ พวกคันนี้แหละ พวกคันนี้แหละ
โดนแล้วครับแต้มที่สามครับตัวอ้วนมาแล้ว เมื่อเช้ามันลมแรงมันเลยไม่ค่อยกลับ พอลมนิ่งๆก็ เล่นเลย
เดี๋ยวเมื่อเช้าลมแรงเหรอ
เมื่อเช้าลมแรง
ไหนเพื่อนมัน
ไปแล้วมั้ง ไปแล้ว
อืมมาถึงก็พันกันเลย
เอาแล้วลำตะคองไม่เดือดเหรอพี่
หืม
ฝั่งนู้นเลยนะ
ลำตะคอง
มันจะไปตกเลย
อ๋อรอดแล้ว
โดนแล้ว <laughs> โดนแล้วครับเริ่มขยับไซส์ขึ้นมาแล้ว
เพิ่งมาเหรอ
ครับ
เพิ่งมาเหรอครับ
มาถึงนี่ประมาณหกโมงครับ
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
ชวับ
โมงกว่า
ผมมี
ดูกระสูบ
ยอด
ไม่พันครับไม่พัน ใช้เล็กแต่ว่าโหแรงดีต้องรับเลย ดีนะ โอ้
นี่ นี่ เงียบตั้งนาน
ไม่ทำไปยางที่ตั้มขาดเลยวะ
โอ้มีเป็นกระสอบไปเล็กไม่ต้องกลัว
เนาะ
อืม
จัดไปพี่
ผมรู้ว่ามันขาดง่ายผมเลยสั่งมาเยอะ แล้วแม่งเสือกขึ้นราคาซะด้วย
อืม โอ้โห อันนี้
อือหือ
อันนี้สายอ่อนใช่ไหมสายเล็ก
อุ้ยไม่ไม่เล็กว่ะ
สายเล็กนะ
บอสบอส
มีศูนย์จุดหก
อ๋อก็ได้เลย
คุยกับเขาไม่ได้เลยว่ะ
ใจเย็นๆนะ อย่ากระโดน
กระโดน มันอยู่หลุมนี้แหละ มันอยู่หลุมนี้แหละเต้ย
ได้ได้ได้
ไม่ต้องไม่ยอม บอสบอสบอส
ไม่ยอม
ลองบอสลองบอส
ไม่ยอมพี่ตั้มไม่ยอม
ที่เด็ดปลายางสีดำ ในเจ็บไม่ได้เอามาด้วยนะในถุงอะ
อุ้ย โดนแล้วครับขยับไซส์ขึ้นมาแล้ว
สีชมพูมันกัดไหมเนี่ย
ตาอ้วน
นี่มันก็เหนียวทำไมมันขาดง่ายวะ
ใช่ไหมได้สงสัยยังผม
สงสัยดิแม่งเหนียวดี
โดนแล้วครับ ปรากฏ ปลายางเต็มปากเลย ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องผ่อนคลายบายตั้มจนจบคลิป ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผ่อนคลายบายตั้มด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไป ขอขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบ